สวัสดีครับ ไม่ได้เล่น TikTok มานานมากแล้ว อ่ะมขเอกสเปนเด็กภาคเหนือจังหวัดตากอยากเข้าเรียนดูจากอะไรคะ อย่างแรกแบบ basic พื้นฐานเลยคือเราต้อง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ายังเป็นพื้นฐานเดิมก็คือต้อง สอบวิชาภาษาอังกฤษสังคม ภาษาไทยให้ได้เนาะแต่ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้เขามีวิชาอื่นเพิ่มไหม น้องๆก็ต้องไปดูเพิ่มเติมว่าเขามี สอบวิชาอะไรอีกนะครับ เนาะแล้วก็ถ้าเราผ่านรอบนี้เนี่ย เขาก็จะมีพอร์ตสัมภาษณ์ให้ดูใช่ไหม ตรงตอนสัมภาษณ์อะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าถ้าเราสอบเข้าได้แล้วอะ อาจารย์เขา ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแค่แบบ แค่ เขาไม่ซีเรียสเพราะว่าเราคะแนนสูงแล้วแล้วผ่านเข้าไปแล้ว แล้วเขาก็รับเราเลยถ้าเรา